รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
จากครั้งที่แล้วกับรายการตลกตลาดแตกแขกรับเชิญของเราคือนายบิ๊กนั่นเอง หลังจากที่แบ่งทีมออกเป็นสองทีมคือทีมของพี่ตีและน้องข้าวฟ่างกับทีมของนายบิ๊กและนายนาย ออกไปตามหาสมาชิกมาร่วมทีมเพื่อแข่งขันในเกมคั้นกะทิ และผู้ชนะได้แก่ทีมของนายบิ๊กนายนายและพี่โอนั่นเอง รับเงินรางวัลสำหรับซื้อวัตถุดิบหนึ่งร้อยบาทและทีมของพี่ตีน้องข้าวฟ่างและพี่ไก่รับไปห้าสิบบาท และการแข่งขันในวันนี้จะเป็นอย่างไรใครจะเป็นผู้ชนะในเกมแชมป์ตลกตลาดแตกไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการตลกตลาดแตก ซึ่งเราก็ยังคงอยู่ในตลาดรังสิตเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
เพื่อทำการแข่งขันชิงแชมป์ตลกตลาดแตกนะครับในคราวที่แล้วนะครับเราให้เงินจำนวนห้าสิบบาทกับทีมของพี่ตี
ต้อง
และเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทให้ทีมของบิ๊กนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมจะต้องไปหาซื้อวัตถุดิบในการประกอบเมนูจานเด็ดนั่นก็คือการทำต้มข่าไก่
ครับผม
ทั้งสองทีมพร้อมไหมครับผมพร้อมพร้อมแล้ว จัดไปครับ
ไปทางนี้ทางนี้
ไปทางไหนอะ
ไปทางนี้
ส่วนประกอบและเครื่องปรุงต้มข่าไก่เนื้ออกไก่หั่นชิ้นพอดีคำ ใบมะกรูดฉีก หางกะทิ หัวกะทิ พริกขี้หนูสวนทุบแตก น้ำตาลทราย น้ำมะนาว น้ำปลา ตะไคร้ล้างสะอาด ข่าอ่อน ผักชี มะเขือเทศ เกลือป่น
เอาล่ะเราก็เตรียมตัวหาวัตถุดิบนะพี่ไก่นะเคยทำป่ะครับต้มข่าไก่
เคยครับ
ทำแล้วกินได้ไหม
กินได้ค่ะ
เหรออร่อยไหมล่ะ
อร่อยสิทำแล้วก็ต้องอร่อยไม่อร่อยทำทำไม
มันเป็นของไทยๆนะ
ใช่
แล้วทีนี้รู้ไหมว่าไอ้ต้มข่าไก่เนี่ยมันต้องผสมอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
อ๋อรู้สิคะ
อะไร
อย่างแรกนะคะ
ตะไคร้ใบมะกรูด
อ่ะตะไคร้
ตะไคร้ใบมะกรูด
สมมตินะอ่ะพี่มีตะไคร้ของผมว่ามีพริก
อ่า
หนูว่ามะนาวค่ะ
มะนาวแล้วอะไร
มะนาวถ้ามะขามด้วยก็ได้นะ
อ่ามันก็เราก็ใส่ใบมะกรูด
ใช่ใบมะกรูด
ครบเครื่องมากสวัสดีค่ะ
ขอซื้อของจะไปทำต้มข่าไก่ครับ
นี่เลยค่ะพี่ตีกำเดียวมีครบทุกอย่างเลย
โอ้กำเดียวสามดอกดีเลยนี่จุดธูปไหว้พระ
ไม่ใช่ธูปค่ะพี่ตีอันนี้เรียกว่าตะไคร่ค่ะ
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร่มันอยู่ในน้ำ
เอาละฮะมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหานะครับผม คือส่วนผสมต่างๆนะครับโดยมีเงินหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห
นี่จะตกใจทำไมเนี่ยตกตกใจตลอด
ผมจะบอกว่า
นี่ก็ขำจังเลยโอ้
สิ่งที่สำคัญ
อะไร
คุณบิ๊ก
ครับ
ทำต้มเป็นเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
ต้มข่าไก่อะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ไข่แล้วล่ะต้องคนนี้แล้วล่ะ
ทำเป็นไหมครับ
ไม่เป็นเหมือนกัน แต่เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
นี่ไงมะนาวจะไปไหนอะ ป้าพี่ครับมะนาวลูกแหละฮะ
เดี๋ยวก่อนทำเป็นงง นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าอันนี้คืออะไร
อะไร
นี่มันแตงโมอ่อน
เฮ้ยแตงโมตัวลูกใหญ่
นี่อะไรแตงโมอ่อนเหรอ อ๋อแตงโมอ่อน
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงบ้างยังไง
นี่นี่เห็ดคนขายนี่ อะไรอะไร
เห็ดคนขายอะไรครับ
เห็ดนางฟ้า
โอ้โห
ลดราคาหน่อยละกัน
พูดขนาดนี้ป้าเอ๋ยต้องแถมเห็ดนางฟ้าแล้วล่ะ
นี่เงียบไปนี่คือแบบจังหวะจังหวะอะไรเสียหมดเลย
เดี๋ยวป้าเท่าไหร่ครับวันนี้
ขีดละสิบห้า
เอาไปครึ่งขีด
แหม
ปกติแล้วเนี่ยปกติที่คนเขาทำก็จะใช้มะนาวนะคะพี่ตีแต่ถ้าเป็นแบบคนโบราณบางคนเขาจะใช้มะขามเปียกมันให้รสชาติเปรี้ยวได้
ใช่แล้วกลมกล่อม
แล้วมะขามเปียกเนี่ยคือมันสิบบาทขอต่อห้าบาทได้ป่ะ ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ขอต่อจริงๆนะเพราะเรามีห้าสิบบาท มีอะไรหน่อยหมายถึงอะไร ใจพวกผมแลกเปลี่ยนอะไรครับ
ให้ทำอะไรคะ
ให้ทำอะไรได้และยอมนะครับเพื่อได้ต้มข่าไก่ชามหนึ่งครับให้พวกผมสามคนเต้นเพลงแน่นอกโชว์ แล้วก็จะให้ในราคาที่ถูกมามา
เต้นกับป้าเต้นกับป้าเต้นกับป้า
เอามาเต้นกันเอาเร็วเพลงมาเร็วเอา แน่นอก
แน่นอก
จะ
ต้องยกออกจะใจมันได้ได้ตลอดแน่นอก
อ่า
ยกออก
ไม้อันนั้นไม่ค่อยดังเอาไม้อันนี้ดีกว่าไหมครับ
พี่มีตะไคร้ป่ะครับ
ไม่ไม่ มะนาวลูกเท่าไหร่ครับ ลูกละบาท เฮ้ยไม่ร้านนี้ถูกกว่า
พี่บิ๊กครับ
ลูกละบาทเอง
พี่บิ๊กอะไรทำให้เขาต่อยกันพี่รู้ไหมครับ
เอาเหรอ
ป้ามีตะไคร้ไหมครับ มีค่ะโอเคครับไปร้านอื่นไปข้างหน้าครับ
ไม่เอาอ่ะ
เอาตัวนี้
พี่โอเขากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะอันไหนใบมะกรูดว่าหาไม่เจอ
ป่าจอที่มันหอมไงเพราะถ้ามันแก่มันจะไม่หอม คนแก่มันยังเหม็นเลยไหมสาวมันหอมไหม
อ๋ออย่างนั้นที่คนแก่ที่คนแก่ตัวหอมนี่คนแก่เอามะกรูดทาตัวเหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่นี่จ่ายตังค์พี่เข้าไป
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ได้สิบบาท
โอ้โหสิบบาท
มีห้าบาทได้ไหมอ่ะ
เราจะไปซื้อวัตถุดิบอย่างสุดท้ายแล้วค่ะพี่ตี
อ่าไม่มีอันนี้ไม่ใช่เลยไก่ไก่
ไก่
นี่นี่เจอแล้วไก่ครับ
นี่ถึงแล้วร้านไก่ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะหาไก่ไปทำต้มข่าไก่อะค่ะ
ใช้ส่วนไหนครับ ไก่แก่ ไก่อ่อนเหรอเอา ไก่ไก่อ่อนดีกว่าครับไก่แก่เจอมาเยอะแล้วครับไก่อ่อน
งงเลยเจอไก่แก่
นี่ไงไก่แก่อยู่นี่
เออใจแก่อยู่นี่
เอาไว้ไว้
bye bye ทำไมนี่เขามีตัดเล็บให้เรียบร้อยเลยป่ะเนี่ยเนี่ยเล็บ
เล็บสะอาดกว่าเล็บหนู
สะอาดมากครับตัดเล็บเรียบร้อยเลยสะโพกไหม
สะโพกแต่ปัญหาของพวกหนูตอนนี้ก็คือ
เท่าไหร่ขายไงครับไหนไหนลองชั่งก่อน
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ตั้งก่อนนะ
เท่าไหร่ครับ
คือมันจะห้าบาท
สามสิบบาทแล้วเรามีอยู่
แล้วเหลือยี่สิบบาท
นี่เรื่องจริงเลยนะครับยี่สิบบาทแบ่งได้ไหมครับแบ่งยี่สิบ
ถ้าเราเอาส่วนนี้แล้วให้เขาให้เราทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
จะทำอะไรให้ผมสับไก่สับเล็บไก่ก็ได้
ให้หนูนวด ใช่
ไก่ย่างถูกเผา
เคยร้องตอนเด็กๆได้
ให้ทำท่าไก่ย่างถูกเผาอ่ะเราก็ต้องทำอยู่แล้วเมื่อกี้ยังแน่นอกมาเลยร้านขายผัก เพราะฉะนั้นไก่ย่างไม่ไม่ยากเลย
ไก่ย่างเอาเอาเป็นไก่ต้มได้ไหมพี่ตี
เอาไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ฮะนี่ไงไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม้เสียบอ่ะเสียบตูดซ้ายอ่ะเสียบตูดขวาอ่ะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเงี้ย
พี่ครับไก่ขายไง
ทำไมมันถึง
อะไรนะครับ ผมเห็นแล้วครับพี่ ผมจะมาซื้อไก่ผมจะเดินมาร้านปลา
เอานี่ดีกว่ามันง่าย
แม่ค้าสวยแล้วตลกด้วย
อันนี้ขายน่องขายไงครับ
น่องขายเป็นโล
ขายเป็นโลผมรู้แล้วผมไม่ถึงว่าโลเท่าไหร่
โลละร้อย
โลละร้อยไม่เอาครับผม
มีอยู่จริง
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่ครับ ซี่โครงอะไรนะครับไม่เอาครับผมไม่ชอบผมชอบเสียตังค์ครับอันนี้เท่าไหร่เอาเนื้อเนื้อไปเลย
ไงบอกเอาเนื้อเนื้อไปเลยป้าขายไก่ไม่เหรอไม่เอาเนื้อให้ผม
หมายถึงเนื้อไก่คุณบิ๊กครับผมแล้วไปเรียกเขาป้าอีก
อันนึงก็พอแล้วมั้ง
เท่าไหร่ครับลองชั่งเท่าไหร่พี่
อ๋อมันตังไม่พอสิอยากจะไม่พอมันก็แหละโอ้โห
พอดี
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
มาใส่เป๋าไปหอมครับสะอาดด้วยนุ่มไก่ที่เนี่ยนุ่มทุกตัว
กลับยังคะพี่ตี
รู้ไหมทำไมถึงนุ่ม
ทำไมคะ
เพราะเขาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
ไปค่ะพี่ตี
ไปขอบคุณมากครับ
เอาจะแม่ตังเลย
นี่อะไรเอาคืนเข้าไปแล้วเอาตังค์
จะเลี้ยงให้เขา
ตังค์ให้พี่เขาขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เราก็แกงได้เลยใช่ไหมคะพี่ตี
ใช่
เราจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับวัตถุดิบทั้งสองทีมนั้นวิ่งไปหามาจนจมูกบานแล้วนะครับเราเริ่มจากทีมของพี่ตีก่อนนะครับ
ครับผม
อยากรู้ครับว่าได้ครบหรือเปล่าครับ
ได้เลย
เอาออกมาเอาเป๋าออกมานี่
นี่ชุดต้มยำ
ตะไคร้ใบมะกรูดข่าชุดนี้ก็เหลือแล้ว
ชุดนี้ชุดต้มยำครับ
ผักชีต่างประเทศ
ต่างประเทศครับ
ผักชีไงครับ
ผักชีแบทพิท
ผักชีใบเลื่อย
ผักชี
ผักชีใบเลื่อยเหมือนรูปทรงเหมือนใบเลื่อยฮะ
ผักชีฝรั่งเรียกผักชีใบเลื่อย
มันจริงๆแล้วเขาเรียกผักชีใบเลื่อยนะเพราะดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใบเลื่อยมันมี อันนี้จริงๆสมัยก่อนเขาจะเรียกผักชีใบเลื่อย
อันนี้คนรังสิตรังสิต
คนที่คนที่แก่ๆหน่อยจะใช้ว่าผักชีใบเลื่อย
อันนี้หมูฮะ
ของคุณมีไม่แบบผมแล้วกัน
อะไรครับ
อันนี้เขาเป็นก้อนแปลกๆ
เปียก
ว้าย
อีกอย่างหนึ่งล้วงมายากเหลือเกินโอ้
ทำไม
เห็ดนางฟ้า
ถึงแม้จะมีดอกเดียวก็ดอกใหญ่ใช่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยว นี่เอาเอาไก่ใส่ในนี้
ใส่พลาสติกมา
โอ้โห
อย่าค่ะลดโลกร้อนค่ะพี่ตีทีมเรา
โอ้โหนี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มิ่งมันนาน
อันนี้หนูเกาค่ะหนูคันหมดแล้ว
หมดแล้วเขาเกาเฉยๆเกาตรงกลางซะด้วย
เกาเอว
เกาเอวเหรอ
คันอะไรอ่ะ
คันเอวคันเอว
เอาละครับมาดูทีมของมิสเตอร์บิ๊กบ้าง
โอ้ย
นายแล้วก็พี่โอได้
ทีมแรกหาจนเกาเลย
เปิดมาเลยฮะตะไคร้
จอดไม่ได้ต้องปล่อยแต่ลม
อันนี้มีเหมือนกัน
ตะไคร้
ตะไคร้เช่นกัน
ทีมเราแม้จะรวยแต่เรามีน้ำใจให้
ไม่ไม่
ไม่เอาเราไม่เอาเราไม่เอา
อยากได้มะเขือ
แล้ว
อยากได้มะเขือ
ผมมี
มาช่วยถือช่วยถือครับ
เห็ดคุณตูมใช้ได้ โอ้โห
อะไรอ่ะ
คา
คา
โอ้
ต้มข่า
โอ้ย
รายการเรานะครับต้องการความ สกปรกที่ไป
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่นี่อะไรเนี่ย
โอ้โหลูกใหญ่แล้วด้วย
พอแล้วมั้ง
โอ้โห
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มีอะไรครับผม
ลูกใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเรามีข่าเดี๋ยวมาแลกกับมะเขือเทศ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มีผมก็มี
โอ้โห
มะนาว
เฮ้ยแต่เราไม่มีมะนาว
เราไม่มี
ผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกาผมใช้มะนาว
หอมแดง
อันนี้
ไก่ใส่ถุงมาไม่สกปรก
อันนี้ผมใส่กระเป๋ามาสะอาดกว่า
ใช่
กันหลายชั้น
ตรงไหนตรงไหน
มันมามุก
ก็เป็นเห็ดเหมือนเดิม
โอเค
เหมือนเดิม
แล้วคุณคิดว่าของคุณจะใช้ได้ไหม
ใช้ได้
มั่น
ใจไหมฮะ
อร่อยล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าทีมใดนั้นจะได้แชมป์ครับกับช่วงหน้าแชมป์ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
หลงรักประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับเข้ามาสู่ช่วงของแชมป์ตลกตลาดแตกนะครับในการชิงชัยเพื่อเป็นแชมป์นะครับคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยแชมป์ตลกตลาดแตกนะครับถ้าเป็นมวยนะครับก็เป็นมวยคู่เอกแล้วครับแล้วยกนี้คือยกสุดท้ายนะครับเป็นยกน็อกเอาท์ครับ
ผม
นี่
น้องเชียร์ใคร
เชียร์ใครครับ
เชียร์แม่เอาเฮ้ย
แม่เขาอยู่นี่แม่เขาอยู่นี่
เอาแล้วไปอยู่ทำไมตรงนั้นล่ะ
เลย
เฮ้ยเชียร์ใครครับเชียร์ใครครับ
เดี๋ยวก่อนส่งศัตรูมาได้ยังไง
ผมส่งเป็นสปายสายลับ
เชียร์คนไหน
เชียร์คนไหนครับเชียร์คนไหน
พี่โอเออน้องคนนี้เชียร์ใครเชียร์ใคร
เชียร์ใคร
เชียร์ฝั่งไหน
เชียร์ฝั่งใคร
เชียร์ฝั่งไหนชี้เลยฝั่งไหนนี่ป้าไก่ครับป้าไก่
เป็นรองจริงๆ
นี่น้องน้องเชียร์ป้าเชียร์ใครครับ
เชียร์ลูกโอแล้วไปฝั่งนู้น ไป
เราจะแบ่งหน้าที่ยังไงครับสำหรับทีมของบิ๊กครับ
เดี๋ยวเราจะให้คำไงครับพี่บิ๊ก
อ่านี่เลยนะครับคนทำ
คนทำนะฮะคนปรุง
คนชิมนี่ครับ คนกินก็คนนี้ครับ
คนหั่นผักคนไหน
ก็คนนี้แหละครับ
แล้วคุณหน้าที่อะไรฮะ
ให้กำลังใจ
เอาแล้วไม่ชิมหน่อยเหรอ
อ๋อชิมชิมนะ
ได้ข่าวมาว่าลิ้นคุณนี่รสเลิศ
ไวมาก
ใช่ค่ะเห็นด้วยกับเขา
ไม่ไม่ไม่ละนี่นี่เริ่มจะมาขโมยของแล้วผมรู้
อ๋อรู้ใช่ไหมฮะ
หนูขาด
เอาละส่วนทีมนี้นะครับจะแบ่งหน้าที่ยังไงครับผม
อ่าพี่จะเป็นคนหั่นนะเดี๋ยวผมจะปรุงเขาบ้างก็จะเป็นคน
เปิดฝาหม้อ
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เตาแก๊สครับผม
ข้าวฟ่างจะเป็นคนจุดเตาแก๊ส
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ตลกตลาดแตกไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยครับเย้
เป็นหรือเปล่าเป็นป่ะ
เป็นไหม
โอ้ย
ครึ่งหนึ่ง
กะทิใส่กะทิ
ครึ่งหนึ่งนะครึ่งเดียว
เลย
โอ้ทีมนี้รวดเร็วมากนะครับ
ครับผม
ดูฝีไม้ลายมือของพี่ไก่นี่เร็วจริงๆครับ
ไว้คนไว้คนไว้
ทำอะไรต้องทันเวลานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปก่อนนะพี่ใหญ่ไปก่อนนะเดี๋ยวให้ผม
อันนี้หั่นเป็นก้อนๆหน่อยนะครับ
ต้องหรอกพี่แหละเล็ก
ใช่ไหม
หนูจะชอบเคี้ยวเนี่ยหนูชอบกิน
ทีมของพี่โอนี่ประณีตมากครับ
ป้านิ้ว
พี่ตีครับ
ชายนิ้วลูกดูนิ้ว
ทีมพี่ตีทำอย่างคล่องแคล่วเลยครับทีมผมนี่นะครับ
เป็นไง
ไม่รู้จะหั่นหรือว่าจะทุบอะไรดีเพราะข้างหลังบอกทุบบ้างหั่นบ้างอะไรก็ไม่รู้
อย่ายิ่งยุหลบไปเลยนะครับอย่าบอกกันนะครับ
ไม่สน
มาทำไม
ในขณะที่
ไป
ทั้งสองทีมทำอยู่คุณผู้ชมสามารถนะครับ
เรามีเวลาเยอะ
รู้ถึงการปรุงอาหารได้เลยนะครับในวันนี้นั่นคือวิธีการทำต้มข่าไก่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
เห็ดของเราเป็นเห็ดนางฟ้า
ใช่ครับเห็ดนางฟ้าอย่าง
ของเราเป็นเห็ดฟางเห็ดฟางค่ะของเราดีกว่า
เห็ดนางฟ้าอย่างดีไหมผม
ข้าวฟ่าง
เห็ดฟางดีกว่า
ข้าวฟ่างคน
เดี๋ยวผมก่อนให้
ไม่ใช่เขาฟ่าง
ไม่ได้
นี่กลับมานี่เขาฟ่างเลยโอ้โห
ของพี่ไก่ผมนี่ไม่ธรรมดาหอมเหิมต้นหอมตะคงตะไคร้ใบอะไรต่ออะไรใส่ปุ๊บรวมหมดแล้ว
รวมหมดเลย
ครับเราจะทำจับฉ่าย
อะไรนะ
จับฉ่าย
ต้มข่าไก่
หลายอย่างรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่า
เขาเรียกจับฉ่ายสิบอย่างสิบอย่าง
ใส่ลงไปในนี้อย่าคนมากการที่คนเนี่ย
ตลอดเลยพี่
ดีที่สุดมันจะได้เข้มข้น
มันได้แตกมัน
ใช่เขาเรียกว่ากะทิจะได้แตกมัน
แตกลายอ่าแตกลายนะแตกลายถ้าการคนไม่รู้สูตรไหนนะมะขามใส่ไปยังครับมะขาม
ยังไม่ใส่
ป้าพริกมันน้อยไปนะ
ดูนี่ดูนี่นี่
นี่เม็ดเม็ด
ดูความชำนาญในการตีพริกครับไม่เอาฟันศอกนะฟันศอกนี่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 แต่ทีมนี้ยังไม่ยอมใส่เห็ดเลย
ยังยัง
ยังไม่ยอมใส่มะเขือเทศเลยนะครับ
ยังเพราะได้ยินมาว่าอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวมันจะเละ
ใช่อะ
มะขามใส่ประมาณ
มะขามเปียกใส่ไป
ผักชี
หนึ่งครึ่งทัพพีครับ
นี่
ครึ่งทัพพีไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
พี่ตีครับ
ครับผมอ๋อ
เมื่อกี้ผมได้ยินบอกว่าพี่ตีอยากได้
อะไร
อะไรกระดูกไก่ใส่ไปมันจะได้อะไรนะ
หวาน
เออ
อ่าจากกระดูกไก่มีมี
พี่ตีครับ กระดูกไก่เนี่ยมันสุดยอดนะพี่
จะได้ความหวานจาก
อ๋อมีแล้ว
หัวกะทิใส่
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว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 
ความหวานมันจะเพิ่มพี่
เอาเอาใส่ไปใส่ไป
ความหวานมันจะเพิ่มพี่
ลองชิมด้วยครับพี่ไก่ ลองใส่
ความหวานมันจะเพิ่ม
น้ำตาลมี
น้ำตาลมีน้ำตาลมียังไงก็
อะไร
พยายามจะเจาะนะพยายามจะเจาะจะเอามะขามเขามาเขายังไม่ให้ฮะ
ยังไม่ได้ใส่เลยเลยครับชิมอะไรครับ ผมยังไม่ใส่ ผมจะไม่ยอมมาให้ใครชิมเอ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
หนูอยากชิม
ไม่มียังไม่ได้ชิม
อันนี้ทำอะไรกล้วยบวชชีเหรอ กล้วยบวชชีเหรอ ไหน
ไหนลองซิ
อย่า
ครับครับน่าดู
ฉันลองซิอร่อยหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ของใครของมันหม้อพี่อยู่นู่นเป็นหม้อพี่นี่หม้อหนู
นี่คุณอร่อยจริงหรือเปล่าฉันก็ชิมหน่อยซิ
อันนี้หม้อหนู
แต่จะกินนะกินบอกได้เลยว่าน่ามากเลยครับ
มันไม่เชื่อหรอกไหนลองชิมหน่อยซิ
ไม่ได้
อาจารย์แม่มาอาจารย์แม่มาอาจารย์แม่ลงเลย
ไหนลองชิมสิล่ะโอ้โห
ไปชิมของพี่
มันจะอร่อยขนาดไหน
เฮ้ยปากของ
โอ้โห
กินให้หมด
ใช้ไม่ได้
เป็นไง
มันลื่น
เป็นไงครับ
แล้วฉันจะก็ว่าดีนะ
เห็นไหม
นี่แหละครับต้มข่าไก่ เอ๊ะเรา
ยังไม่เดือดเลยนี่ชิมนะ
เป็นชิมของเขาปะเนี่ย
ยังไม่เดือดเลยชิม
รู้สึกกับทีมสองทีมที่ชิมกันไปชิมกันมา
เออขอโทษนะครับ ผมชิมกันไปชิมกันมาจะหมดหม้อแล้วครับคุณแม่ถามจริงว่าต้มข่าไก่มันต้องมีรสชาติออกอะไรนำ
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
อ่าใส่ไปแล้ว
แล้วเป็นเปรี้ยวที่ไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดนะฮะเปรี้ยวลึก
ไหนลองดูสิคุณมะขามเปียกของแท้หรือเปล่าเนี่ย ทีมฉันไม่ธรรมดา ดูเถอะ
เอามันมันไม่เดือดแล้วอ่ะ
ปิดไฟแล้ว
แก๊สแล้วสิ
ๆแล้ว
มันไม่โมโหมันเลยไม่เดือด
สูตรเขาเขาไม่อยากให้มะนาวลดความเปรี้ยวเขา
ใช่
ไม่น้ำเดือดไม่น้ำเดือด
ถ้ามันเดือดมันไม่โมโหนี่มันไม่โมโหมันเลยไม่เดือด
ค่ะ
อย่าให้โมโหนะ
พี่ตีครับ
ครับ
พี่ตีจำไม่ได้หรอครับอาทิตย์ที่แล้วพี่ตีก็ชนะผมอย่างเงี้ย แกจอดผมอย่างเงี้ย
ได้
แล้วพี่ตีก็แพ้ผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไงผมขอแค่ดมก่อนนะครับดม
อย่าว่าแต่ดมค่ะหนูให้ชิมเลยดีกว่า
กลิ่นเปรี้ยวนำขึ้นมาเลยนะครับ
เพราะว่าเราจะเปิดมากไม่ได้เดี๋ยวความเปรี้ยวจะหายไป
กลิ่นดีหมดกลิ่นดีนะฮะ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
เปรี้ยวเหมือนกันแต่เปรี้ยวกลิ่นตัว
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยครับผม
ดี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 
โอ้โหอันนี้มีความเผ็ดนำมาใครจะเป็นแชมป์ตลกตลาดแตกช่วงหน้านะครับสักครู่เดียวกลับมาพบกันครับ ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
กลับมาสู่ช่วงของการหาแชมป์ตลกตลาดแตกนะครับและช่วงนี้แหละครับเราจะรู้แล้วนะครับว่าใครจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยแชมป์ตลกตลาดแตกครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าอาหารที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะเชิญนักชิมกิตติมศักดิ์นะครับจากนี่แหละครับแม่ค้าพ่อค้าในตลาดรังสิตแห่งนี้นะครับมาชิมมาเมนูจานเด็ดนะครับแล้วก็ให้คะแนนครับ เริ่มเลยนะครับกรรมการทั้งห้าท่านเรียนเชิญครับผม
ท่านแรกชื่ออะไรครับ สันทัดครับ สันทัดนี่เพราะนั้นแสดงว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายของมันต้องสันทัดเรื่องอาหารครับผมชิมครับเลยนะครับตามสบายเลยพี่
ค่ะ
ตามสบายเลยครับ
เอาเลยครับ
เนื้อเนื้อด้วยเลยค่ะพี่
ต้องครับ
ไม่ต้องครับ
แต่น้ำก็รู้แล้วใช่ไหม
อย่าเพิ่งมาดูหน้าชิมแล้วดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ใช้ได้ครับ
ครับผม
เราไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
ครับผม
แล้วไม่มีสารเคมีครับผม
เยอะๆได้ครับไม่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 ตายครับ
รสชาติรสชาติครับไม่ตายครับไม่ได้กลัวตายครับ
รสชาติ
กิน
สังเกตนิ้วพี่นะ
เป็นยังไง
โอเค
โอเคเขามีคำตอบ
แล้ว
มีคำตอบ
แล้วคำตอบในใจพี่อยู่
คุณพี่ครับ
คุณพี่
สวัสดี
นึกว่า เอ ซี มิลานครับ
ชื่ออะไรครับ
สุนทรครับ
สุนทรสุนทรเอาเลยสุนทรกับสันทัดนะสันทัด
เชิญครับผม
สุนทร
เนื้อได้นะคะพี่เนื้อด้วยก็ได้
ชิมน้ำกินกินได้พี่อยากกินอะไรกินได้เลยเอาข้าวเปล่าได้นะเดี๋ยวผมสั่งให้
เออเดี๋ยวนะเป็นยังไงครับพี่สุนทร
ดูหน้าสีหน้ากินแล้วเป็นไงรู้สึกแบบ
ใช้ได้ไหมครับ
เปรี้ยว
เอา
นำเปรี้ยวนำนะฮะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่คนนะบางคนก็ชอบหวาน
ผมบอกเลยนะของผมอ่ะ
ตอนนี้
นี่ค่ะตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมตักให้พี่ครับ
เกสรนอนมา
เอาเนื้อด้วยเนื้อด้วยเนื้อด้วย
ปึ๊บ
เป็นไงพี่ดูแล้วแบบเป็นไง
เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ
โอ้ยพี่จีครับ
ครับผม
ใส่เอี้ยมมาด้วยอย่างนี้ต้องเป็นแม่ค้าได้เลย
ไหน
ไม่ได้หัว
กันนะครับ
กัน
ครับผม
เออพี่อย่าเพิ่งอ่ะพี่ตีเขี่ยเขี่ยดูอะไรคะ
ให้ความเข้มข้นมันตีขึ้นมาความเข้มข้นมันตีขึ้นมา
แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะชอบเปรี้ยวบางคนอาจจะชอบหวาน
ใช่แล้วนี่เราบังคับเป็นไม่ได้นะฮะ
บังคับกันไม่ได้มันเราไม่รู้ว่าของใครของใคร
มีมีมีดมก่อนด้วยนะคะ
มีดมก่อนด้วย
เป็นไงครับรสชาติ
อยู่ในใจอยู่ในใจครับอยู่ในใจ
ไม่บอก
เอาแล้ว
อันนี้นี่การกินมันต้องมีการคนครับว่ารสชาติมันต้องเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน นี่
เมื่อกี้ชิมไปแล้วมันเหมือนมันเสียดายอ่ะ
อ่า
ผมรอเฮพวกนี้ผมรอเฮ
เป็นไงครับ มีคำตอบในใจ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไอ้ที่ว่าแบบเอ๊ะที่ว่าพี่แบบเอ้ยพอชิมมันแล้วมีคำตอบมันไม่ใช่จานนี้นะเขามีคำตอบว่ามันอ่า
เอาแล้ว
รู้สึกว่าถ้วยนี้
อย่าอย่าคิดว่าไอ้อันนี้ปุ๊บแล้วแบบคงจะต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่คือเขาชิมอันที่สองเขาจะ
โอ้โหนักชิมท่านต่อไป
วันนี้ต้องเป็นคนทำงานนั่นแหละ
นี่เราเชิญมาจากเกาหลีนะ
คุณพี่นี่เขาอยู่ร้านเฮงพารวยขายอาหารทะเลครับเนี่ย
เปล่าครับเป็นเจ้าของตลาด
เอาเยอะหน่อยก็ได้
ได้ครับรสชาติคุณพี่ชอบเคยปกติชอบไหมครับแกงขาไก่
ชอบค่ะชอบ
ชอบนะครับ
พี่บอกเขาทำกับข้าวทานเองเลย
ชิมด้วยความเร็วเลยนะฮะ
อ่า
คือรู้เลยอ่ะ
เป็นไง
มีคำตอบอยู่ในใจไหมครับ
โอเคมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนี่สองนิ้วเทิร์นพี่
ขอบคุณครับผม
ทางนี้เลยคนต่อไป
ท่านสุดท้ายครับ
เชิญน้องตุ้งหนิง
เป็นเด็กบ้างนะครับเป็นเด็กบ้าง
น้อง
เดี๋ยวจะหาว่า
เรามีผู้ชายไปแล้วนะ
พี่ตีครับ
น้อง
หน้าน้องเขานี่ภูมิลำเนาส่งบอก
เคยกินเคยกินต้มข่าไก่ไหมน้อง ชอบไหมอ่ะเอาเนื้อไก่ด้วยอ่า
พี่ตีครับ
น้ำอีกหน่อย
หน้าน้องเขาไม่ยินดีกับพี่เลยนะ
เนื้อไม่เอา
น้ำน้ำ
กลัวกลัวชิม
หน้าหน้าไม่พอกินไม่น้องทำงี้พอการกินอาหารกินเข้าไปปุ๊บแล้วชิมก็
ให้ซึมเข้าไปก่อน
ลองนี้ลองเล่นอ่ะชิมอันนี้ชิมอันนี้
ชิมอันนี้นะครับ
ชิมแล้วดมหน้า
ทำตาด้วยทำตาด้วย
พอกินแล้วรสชาติแบบอะไรเงี้ยไหนทำทำหน้าทำแบบทำแบบพี่เนี่ยกินปุ๊บแล้วทำนี้นี่
ลอง
ทำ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 นะ
เป็นไงน้องครับมีคำตอบอยู่ในใจแล้วยังครับ
ชอบถ้วยไหนมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
เอาแล้วผมรอเฮ
ก่อนที่เราจะรู้นะครับว่าแชมป์คือใคร เชิญกรรมการให้คะแนนครับพี่สันทัศน์ครับ
ชอบอันไหนครับอันนี้เลยครับ
บาง
รอเฮ
พี่สุนทรครับ
เรารอเฮ เอาแล้ว
ไหนครับ
เรารอเฮ โอ้โห ผมพูดไงเนี่ยผมรอเฮ
ท่านต่อไปสุภาพสตรีท่านแรกนะ
ใส่ให้เต็มเลยใส่ให้เต็มโอ้โห ไม่แต่ผมรอเฮพูดเนี่ยผมรู้
นี่ครับ
นี่ครับผม จากเกาหลี ขอบคุณครับผม
เอกฉันท์แล้วอ่ะ
สามแล้วฮะยังไง
เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่านหนึ่ง
หน้าน้องคือเอาแบบยินดีเลยหน้ายินดีเลย มองกล้องด้วยมองกล้อง
นี่เหรอ โอเค
นี่เหรอ
คะแนนไม่เป็นเอกฉันท์นะฮะความจริงเราก็รู้แล้วครับว่าอันนู้นสามอันนี้สองเลยผู้ชนะขอเอ่อนักชิมอีกท่านหนึ่ง
หมดแล้วฮะหมดแล้วครับ
ใช้ช้อนนี้ได้เลยค่ะ
เป็นเอกฉันท์ครับเพราะว่าตลาดรังสิตนี่เขาชิมมาแล้วทุกแผง
โอ้โห
ชิมยันผ้าใบอะครับ
อันนี้เป็นแถมนะแถมว่าชอบรสชาติอันนี้บ้างครับอันนี้
เป็นไงเป็นไงรสชาติ
แย่
ลองอันนี้ดิลองอันนี้ครับ
เผ็ดเขาบอกเผ็ด
อ่าอันนี้ ชิมแล้วก็บอกเขาด้วยนะรสชาติเป็นไงเข้าใจไหมนะบอกตามตรงว่าอันไหนอร่อยนะ
โทนวันชิมแล้วบอกนะ
ไม่ต้องโกหกเลย
ห้ามโกหกนะครับ
เข้าใจไหมครับ
พูดจริงๆนะครับ
อ่า
พูดตามความจริง
คะแนนมันอยู่ที่เราแล้ว
คะแนนมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ
ฮะ
นะ
อันไหนอร่อยครับ
ชิมชิมตามพี่
อันไหนอร่อยอันนี้อร่อยโอ้โห
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เด็กไม่ไม่คะแนนไม่มีนะอันนี้แต่ว่านี่อร่อย
เอาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นเมนูจานเด็ดของใครครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สองสาม
โอ้ วทีมของเราครับพี่ทีมของเราครับ
ใครฮะใครฮะ
ของของของพี่ไก่นี่ของผมทีมผม
เพราะฉะนั้น
สุดยอดพี่
ขอบคุณครับ
ประสบความสำเร็จ
ดีใจทำไม
อาทิตย์ที่แล้วชนะอาทิตย์นี้แพ้ประสบความสำเร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นนะครับคะแนนเอกฉันท์นะครับสามต่อสองทีมที่ได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลตลกตลาดแตกคือทีมของพี่ตีพี่ไก่และน้องข้าวฟ่างครับ
และแชมป์ตลกตลาดแตกของเราในสัปดาห์นี้ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลตลกตลาดแตกได้แก่พี่ไก่นั่นเอง
นี่นะครับคือเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจังหวะนะครับที่รสชาติเป็นอย่างนี้เพราะว่าเรามีมะขามนั่นเองนะครับ
ผมยอมแพ้เพราะว่าไม่มีมะขามเปียกครับเพราะมะขามเปียกจริงๆแม้แต่แกงส้มยังต้องใส่มะขามเปียกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือจริงๆสูตรหลักมันมันคือเคล็ดลับเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ซื้อมา
ตังค์หมดก่อนครับ
และแน่นอนครับวันนี้ถ้าขาดพวกเขานะครับเราไม่สนุกแน่นอนนะครับนั่นก็คือชาวตลาดรังสิตครับคณะกรรมการทั้งห้าท่านครับพ่อค้าแม่ค้าตลาดรังสิตครับน้องบิ๊กทองภูมิครับพี่โอและพี่ไก่ครับและนะครับยังยังผู้ผู้บริหารตลาดรังสิตนะครับพี่สุดารัตน์ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
และในวันนี้นะครับเวลาเราก็หมดลงแล้วครับผมต๊อกสุปกรณ์ครับ
ผมตีดอกสะเดาครับ
ผมนายเดอะคอมเมเดี้ยนครับ
หนูข้าวฟ่างเดอะคอมเมเดี้ยนค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการตลกตลาดแตกนะครับทุกวันจันทร์ถึงพุธ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ
ทางททบห้า
และไม่แน่นะคะคราวหน้าอาจจะเป็นตลาดใกล้บ้านคุณก็ได้ค่ะ
ครับผมและวันนี้เวลาหมดแล้วครับอย่าลืมนะครับกลับมาพบกับพวกเราครับกับรายการตลกตลาดแตกวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ